วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอัญมณีที่เป็นพลอยเนื้ออ่อนสีเขียวกันค่ะ มีชื่อว่า Peridot หรือ Perido มาจากภาษาลาตินที่แปลว่าสีเขียวมะกอก Peridot นะคะ มีหลายเฉดสีเลยค่ะ ตั้งแต่สีเขียวแก้มเหลือง สีเขียวแก้มเทา สีเขียวแก้มน้ำตาล หรือสีเขียวสดใสค่ะ ในอดีตมีความเชื่อว่า Peridot เป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ แล้วก็นำมาซึ่งอำนาจ ความสำเร็จ และก็ความสงบสุข นักรบสมัยโบราณมักจะพก Peridot ติดตัว เพื่อเป็นเครื่องรางป้องกันอันตราย แล้วก็ยังเพิ่มความกล้าหาญอีกด้วยค่ะ Peridot เป็นแร่ในกลุ่มโอลิวีน และมีความแข็งอยู่ที่ระดับ หกจุดห้าถึงเจ็ด ตามโมสเกล และมีความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด ถึง สี่จุดสามเจ็ด Peridot ถือว่าเป็นแร่ที่มีความแข็งระดับปานกลาง สามารถถูกขีดข่วนได้ด้วยพลอยที่มีความแข็งมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้น Peridot จึงมักถูกนำมาเป็นต่างหูหรือว่าจี้สร้อยคอแทนค่ะ Peridot ที่มีคุณภาพดีแล้วก็มีสีเขียวสดใส มักจะถูกนำมาใช้เป็นอัญมณีที่ทำเครื่องประดับ นอกจากนี้ Peridot ยังเป็นพลอยประจำสำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมด้วยค่ะ